โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อพยัตชื่นเย็นจบรุ่น 34คณะจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์ครับ
ครับผม ครับผม วันนี้ภาพที่จะมาแสดงสวยมากเลยเป็นอะไรยังไงอาจารย์เล่าแนวคิด concept ให้ฟังนิดนึงครับ
คือ ประทับใจในเรื่องของโครงการของสมเด็จ พระพันปีหลวงครับ
ครับผม
ก็พระองค์ท่านได้ทำหลายโครงการมากนะแต่ที่ผมประทับใจและ แนวความคิดของพระองค์ท่านเนี่ยเอามาทำเป็นงานออกมา
ครับผม
โดยที่ ท่านอนุรักษ์เรื่องการทำผ้าไหมแต่ผมทำในพื้นฐานของการที่จะ ก่อนที่จะเป็นผ้าไหม คือผมทำเรื่องเกี่ยวกับ ตัวหม่อน
ม่อน
เป็นหม่อนเลยแล้วก็ กับใบหม่อน ครับ แล้วก็ จากที่พระองค์ท่านได้วางรากฐานในการเลี้ยงหม่อน
ครับ
ตามทุกภาคในเพื่อประเทศไทยเพื่อจะสร้างหม่อนขึ้นมา ให้เป็น ของประเทศไทยแล้วก็ ยิ่งใหญ่ไประดับโลกผมเลยเอาจุดนี้มาเป็นจุดในการทำงานคือการสร้างองค์ประกอบของศิลปะในเชิง แนวเหนือจริงฮะ
ครับผม
เป็นลักษณะการภาพแบบเหนือจริงคือภาษาอังกฤษก็คงจะเป็นเรื่อง
Surreal
surrealist
Surreal
ซึ่งแตกต่างจากที่ผมเคยทำมาอีกอย่างผมจบศิลปะไทย
อ๋ออาจารย์จบศิลปะไทยได้
ครับ ในงานก็จะคล้ายๆจะมีลักษณะของการเป็นไทยร่วมไปด้วย
ครับผม
ครับในตัวของงานนี่ก็ วางองค์ประกอบในลักษณะ
ครับผม
สองข้างเท่ากันเพื่อ
สมมาตรแบบไทยเลยได้
เป็นนิ่งๆ
ซ้ายขวาครับ
ครับ โดยการสื่อของใบหม่อน
ครับผมไป
ใบหม่อน แล้วก็เป็นงานที่เหนือจริงที่ผมคิดนี่ก็คือ ส่วนด้านล่างที่เป็นรางหม่อน
เป็นรังไหม
ต่างๆใยไหมต่างๆเนี่ยจะ มีการแบบ ดิ้นรนเพื่อจะ สายใยต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการดิ้นรนเพื่อไปสู่สิ่งที่นิ่ง การดิ้นรนอย่างนี้ไม่ถึงว่าเป็นการที่ลำบากในการที่จะบำรุงรักษาหม่อนที่เป็นลูกหม่อนหรือตัวหม่อนเราจะมีตัวหม่อนแล้วก็ลูกหม่อนเพื่อ ขยายพันธุ์นี้ให้เป็นเส้นด้ายที่มีคุณภาพ
อืม
จากจุดนี้แหละผมก็เลยเอาจุดนี้มาเป็นผลงาน แล้วก็ในงานนี้ที่บอกเป็น ภาพฝันเป็น surrealist เนี่ยเพราะว่า ใบหม่อนใบหนึ่งเนี่ยมัน จะมีตัวหม่อน ได้ทำการ กัด กัดรูปใบไม้ทั้งหมดให้เป็นรูปพระฉายลักษณ์ของพระองค์ท่าน ซึ่งมองผ่านทะลุได้ไปเจอบรรยากาศข้างหลัง
เหมือนฉลุใบไม้ออกไป
เหมือนฉลุใบไม้ให้เป็น
อ่า
ร่องของ รูปพระองค์ท่าน
รูป รูปพระองค์ท่าน
ครับในบรรยากาศของที่เป็นเพ้อเป็นฝัน โดยที่ข้างบนเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ซึ่งส่องสว่างในตอนกลางวัน เป็นสัญลักษณ์
อืม
ของพระ สิริกิติ์กับ รัชกาลที่ 9เป็นดวงจันทร์ที่สะท้อนในตอนกลางวัน
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ในบรรยากาศของ เซอร์ริสที่ มีองค์ประกอบของมือนี่เป็น ในการจับเพื่อชู สินค้าหรือชู ลายผ้าไหม
อ่า
ที่เป็นมรดกของโลกในที่ดังไปทั่วโลก
ครับผม
ให้เด่นยิ่งขึ้นครับ
โอ้ได้ครับ
ครับ
ภาพนี้สวยมากเลยอาจารย์เลือกท่านตอนที่ยังสิริโฉมสวยงามภาพของพระพันปีหลวงตอนที่กำลังสวยเลยใช่ไหมครับ
อ๋อครับครับก็คัดเลือกหลายหลายครั้งแล้วก็ทำกราฟิก
ครับ ลอง
โดยเอาพระฉายลักษณ์มาเป็นเส้น drawing
อืม
เพื่อเป็นเส้น drawing ให้เป็นองค์รูปพระฉายลักษณ์แล้วก็ ตัวหม่อนก็จะกัดกินตามนี้ให้เกิดเป็นรอยเส้นทั้งหมด
เป็นลายเส้นอ่า
ซึ่งไม่ใช่การเขียน portrait ทั่วไปแต่ว่าเป็นการสื่อความรู้สึก
ครับผม
ในการถ่ายทอดงาน ของผมนี้ออกมา
สวยครับภาพนี้อาจารย์คิดนานไหม concept เวลา
ก็ถ้าคิดก็คงจะนอนทั้งคืนแหละว่า
มาทั้งคืนเลย
เราจะทำอะไรให้เกิดความแตกต่างระหว่างงานทำงานศิลปะแต่ทุกคนนี่
อ่า ครับผม
ยอมรับว่าทำงานมาตามสไตล์ตัวเองผมก็ทำตามสไตล์ของผมยอมรับว่าสไตล์แต่ละคนก็เป็น
อืม เป็นของตัวเองเขาเอง
การถ่ายทอดความรู้สึกออกมาตามแต่ละสไตล์ของคนผมก็เป็นสไตล์ที่ทำแนว
แนวนี้อยู่แล้ว
เป็น surrealist อยู่แล้วครับ
ได้อันนี้ภาพนี้วาดนานไหมอาจารย์ใช้เวลา
ถ้าจริงๆนี่ก็อยู่ประมาณ2 วัน
2 วันอาจารย์ไปรอบแรกรอบสองรอบสาม
ผมไปตั้งแต่รอบแรกเลยแต่ว่าเรามีการไปช่วย
ออกไปตั้งแต่แรก ไปช่วยคนนู้นคนนี้
คนนี้ในรุ่นผมนี่อยู่มีประมาณ5
แจม
รูปก็เลยไปช่วยกันมาก่อนแล้วก็
อ๋อ ครับผม
การเดินทางผมก็อยู่ไกลอ่ะเพราะว่าผมมานี่ก็เกือบเที่ยงแล้ว
โอ้
ถ้าได้รับการทำงานก็คือประมาณเที่ยงไปเป็นต้นไปถึง5 โมงเย็นก็จึงหยุด
ครับผม
ทำอยู่ประมาณจริงๆก็ประมาณ4 วันก็เฉลี่ยแล้วก็ ถ้าเป็นตัวเลขก็น่าจะอยู่ประมาณ2 วัน
โอ้สวยครับก็สวยนะอาจารย์แล้วบรรยากาศในการทำงานเป็นยังไงบ้างอาจารย์บอกมีไปช่วยคนนู้นคนนี้มีคนมาคุยมีอะไร
ครับ อ๋อ ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้นะฮะของคณะจิตรกรรม
ครับผม
คือจะจบรุ่นไหนก็แล้วแต่
ครับ
เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เห็น feeling เห็นอารมณ์อาการของแต่ละคนแต่ละรุ่นไม่ว่ารุ่นน้องต่างไป10 ปีหรือว่ารุ่นพี่ที่ต่างไปอีกจะรู้สึกว่า
ครับ
เราเข้ามาแล้วเข้าใจกันนะแบบรู้สึกสนุกสนาน
อืม
ฮะเราได้ผ่อนคลายจากอารมณ์ที่เรา
เครียดจากการทำงาน
เครียดต่างๆมานี่มาเจอกันนี่ผมทำให้งานทั้งหมดเนี่ย รวมน้ำ100 กว่าชิ้นเนี่ย
ครับผม
เกิดจากศิลปิน200 คนเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความฮึกเหิมในการที่จะทำงานเพื่อพระองค์ท่านนะฮะดีใจฮะแต่ว่า
ครับผม
มันรู้สึกครื้นเครงไปตรงไหนเขาก็มีการต้อนรับกันพูดจากันเป็นภาษาศิลปะแล้วกัน
ทักทายกันทักพวกกันเพิ่มฟู
ทักทายกัน ครับครับเนี่ย
อาจารย์ครับแล้วพอรูปทั้งหมดเนี่ยมาจัดแสดงรวมกันแล้วโอ้โหมันมีพลังอาจารย์รู้สึกยังไงพอเดินเข้ามาในหอศิลป์เนี่ย
อ๋ออันนี้ตรง ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณ นายกสมาคม
ครับ
นักศึกษาเก่านะคุณนราธิป
ครับผม
คุณกบนี่นะฮะ คือผมเห็นท่านทำงานมาตั้งแต่เป็นเลขาตั้งแต่รุ่นหลายรุ่นแล้วฮะจนมาถึงท่านเป็นนายกเนี่ย
ครับ
ผมว่า จากการที่ผมนั่งมองท่านทำงานเนี่ย ท่านทำงานดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงยุคนี้ยุคของที่ท่านเป็นนายกเนี่ย
ครับผม
ผมไม่ได้ชมท่านนะแต่ว่างานที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันเหมือนรวมคนที่เป็นศิลปิน
ครับผม
ซึ่งที่ทำงานเป็นตัวของตัวเองเนี่ยออกมาแสดงทัศนะในการเขียนภาพ
อืม
เป็นสไตล์ตัวเองเยอะมากเลยฮะ นี่แหละนี่คือการแบบ ที่ท่านวางแผนในการที่จะจัดการกับงาน ในการแสดงของพระองค์ท่านเนี่ย ได้ดีมาก
ครับผมอาจารย์เคยเจองานเทศกาลที่มีศิลปินร่วมแสดง200คนขนาดนี้ไม่มีรูปประมาณ
อ๋อ
93รูปไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่
แบบนอกจากงานร.9มาก็มีงานนี้เลย
อ๋อละร.9ผมก็เขียนอยู่ฮะ
ใช่แล้วก็มางาน
ก็ร.9ก็มาครั้งหนึ่งและงานครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งฮะก็
พอดันเดินมาเห็นรูปทั้งหมดแล้วรู้สึกอะไรยังไงบ้างมี
อ๋อหมายถึงว่าภายในนี้ใช่ไหม
ใช่
คืออย่างนี้ฮะความรู้สึกเนี่ย คือเข้ามาเนี่ยมันเป็นการจัดการที่ดีนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นการวางตำแหน่งของภาพหรือการ จัดช่องห้องเชลฟ์ต่างๆการ
ก็
ทำขนาดของรูปให้อยู่ในลักษณะการนั่งมอง ถูกต้องตามลักษณะของการดูงานศิลปะเลยฮะก็คือนั่งมองแล้วก็ดูระยะใกล้ไกลได้ฮะแล้วก็พิจารณา
อืม ครับผม
สามารถจะยืนพิจารณาได้เกือบทุกรูปเลย
อืม
ในการแสดงออกของศิลปินทั้งหมดนะผมขอชื่นชมเรื่องการจัดงานที่
ที่นี่
หอศิลป์ราชดำเนินนี้ฮะ
ได้แล้วก็ไม่เคยเจอรูปของ นานๆจะมีอย่างนี้สักครั้งหนึ่ง
ครับ ก
จริงครับผม
็เหมือนกับการสร้างโจทย์นะฮะโจทย์ของท่านก็คือทำอาลัยพระ
อืม คิดถึงท่าน
พันปีหลวง แล้วเราก็เอาโจทย์นั้นอ่ะแต่ละศิลปินแต่ละคนก็มาทำสไตล์ตัวเอง
สไตล์ของตัวเอง
ออกมาเพื่อสร้างงานได้มาแสดงที่นี้ถือว่า
ยอดเยี่ยมแล้ว
ยอดเยี่ยมแล้วครับ
ได้
ครับฮะ
อาจารย์ต้องเชิญชวนคนมาชมอ่ะอย่าพลาดเลยงานอย่างนี้
อ๋อ ถ้าจะเชิญชวนมาชมเนี่ยผมอยากจะเชิญอย่างนี้นะครับ
ครับผม
คืออยากให้ พ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
ที่มีลูกหลาน
ครับ
หรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่า ลูกตัวเองหรือว่าอะไรแล้วแต่ถ้าอยากจะสร้างสรรค์ให้ลูกมีพัฒนาการในการที่จะดูงานศิลปะนะฮะผมอยากเรียนเชิญมาให้มาดูที่นี่ครับ
ครับผม
คือที่นี่จะมีหลากหลายมากเลยฮะทั้งตัวศิลปินเองถ่ายทอดออกมาทั้งการเขียนภาพ portrait ที่เหมือน แล้วก็ถ้านำลูกหลานเข้ามาเนี่ยหรือคนที่อยากจะดูงานศิลปะขึ้นมาเนี่ยเข้ามาที่นี่เนี่ย ผมว่าได้เสพอะไรหลายๆอย่างที่เป็นความสุขหนึ่งนะฮะหนึ่งคือเสพความสุขเลย
ครับ
สองมาดูเทคนิค ในการทำงานของพวกกลุ่มศิลปินที่มีสไตล์ตัวเอง
ครับผม
คือเข้ามาแล้วก็ให้เดินดูพิจารณาหน่อยนะฮะว่า อย่าเดินดูแค่ว่าเป็นรูปภาพธรรมดาให้ดูการแสดงออกของเขาในเรื่องของเส้นสีน้ำหนักเทคนิคอารมณ์ความรู้สึก
เทคนิค อ่า
texture มิติ คุณมานั่งดูแล้วคุณจะรู้สึกว่าเกิดความปิติกับงาน ที่ศิลปินเป็นคนผู้ก่อสร้างงานชิ้นนี้ครับนี่อยากเชิญชวนให้เข้ามาดูนะครับ
ได้ ก็มาที่นี่เลยหอศิลป์
ก็มาที่หอศิลป์ราชดำเนินเลยครับ
ครับผมทั้งเดือนนี้เลยทั้งเดือน
ครับ ทั้งเดือนถึงสิ้นเดือนนี้ครับอันนี้
ถึงสิ้นเดือนถึง 28
ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มี ลูกหลานที่อยากจะเสริมทางนี้นะฮะ
ครับผม
ขอให้มาดูแล้วก็อธิบายให้ลูกฟังว่านี่เขาเล่นเทคนิคอย่างนี้เขาเล่นแนวมิติอย่างนี้เขาเล่นองค์ประกอบอย่างนี้เขาเล่นสีอย่างนี้สีสันอย่างนี้ลูกก็จะเข้าใจซึมซับเข้าไป เพื่อเป็นสายใยสืบสานต่องานเป็นต่อไปได้ครับ
ต่อไป ได้ครับ นะครับผมรูปอาจารย์สวยมากครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ